ถ่ายได้เนาะ ครับ <laughs> เมียนเตราจ้ะ <laughs> ครับ <laughs> ยกแม่ให้
ถ่ายเลย ถ่ายเลย
โอ้ สูงขึ้นกว่านี้ ยกแม่ให้สูงขึ้นกว่านี้เนาะ
แม่ออกจากโคลนไม่ได้
ทุกคนก็ติดโคลนใช่ไหม หรือไม่ติด ไม่ติดเนาะ ครับ พ่อ บ่อเท่าไหร่นะ บ่อเท่าไหร่นะ
ไหน
เนี่ย บ่อนี้เท่าไหร่นะ
บ่อนี้ฟรี
<laughs> บ่อนี้ฟรี เอาแล้ว ครับ สวัสดีครับ เด็กวัดพามาดู โอ้ย สนุกมากเลยครับ
300 ค่าเหล้า 1,000
โอ้ จบกรุย นุ่งหัวเดี๋ยว เอาล้อเล่นได้ที่ไหนครับ เด็กวัดพามาเล่นนะครับ
โยนอันนั้นมา โยนมา
ก็ดูเอาครับ
ประมาณ 50 กิโล
ก็ดูเอาครับว่าเรา นี่ครับ จากที่สังเกตเมื่อคืนนะครับ ก็คือดูความรู้สึกทุกคนนะครับ คือประเมินค่าไม่ได้เลยครับ ผมก็ แต่บ่อเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้หรอกครับ แต่ว่า แต่ความรู้สึกนี่เต็มร้อยครับ เห็นไหมครับ นั่นคืออะไร จากที่เรานอนเฝ้ากันเมื่อคืนนะฮะ หมายความว่าเมื่อคืนผมมาสร้างบรรยากาศของการอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะช่วงปีใหม่นะครับไม่ว่าช่วงของ สงกรานต์นะครับนี่ก็เนี่ยครับ ครับอยู่ใกล้ๆถนน226ครับ พ่อบ่อนี้เท่าไหร่นะ 2,500 บ่
ฮะ
บ่อนี้เท่าไหร่นะ
บ่อนี้ประมาณ 3,500
3,500 อ๋อ บ่อนี้ 3,500 ครับนี่
เอาตัว300ถ้าเราพัน
<laughs> คุยได้เลยคุยเลยครับ
เหลืออีกบ่อนึงประมาณ10,000
โอ้อีกบ่อมีอีกบ่อหนึ่งบ่
โอ้นี่เขาจะคิดแล้วเนี่ย
โอ้ ดูครับ
เสร็จนี่ก็ไปต่อเลย
เนี่ยเสร็จจากบ่อนี้ใช่ไหม
ใช่เสร็จบ่อนี้ก็ไปต่ออีกบ่อนึง เรื่อยไอ้11 บ่อ
เหลือ11บ่ออีก
ไม่ใช่
โอ้ นี่บ่อแรกใช่ไหม
นี่บ่อแรกนะ
บ่ได้
โอ้แน่นอนนะ นี่ครับ จากที่สูบเมื่อคืนนะครับผม เบอร์5ชื่ออะไรเนี่ยเบอร์5นี่ เบอร์5ชื่ออะไรเนี่ย
เอาชื่อแบบไหน
ฮะ
เอาชื่อในวงการหรือจะเอาชื่อนอกวงการ
ชื่อนอกวงการก็ได้ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไร ครับซูมนิดหน่อยเบอร์5ครับเบอร์5ซูมเบอร์5หน่อย
แล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ
เนี่ย ก้มหน้าก้มตาดีเหมือนกันครับ ครับ ก็เ
เอออย่างไรนะคะ
มื่อกี้เราได้อะไรได้ ถามว่าด้วยโอ้ยเราก็พูดไม่เป็นเนาะ นั่นอะไร
ตัวใหญ่
อะไรใหญ่
ปลาช่อน
อ๋อ
ไหนปลาลื้อไหน
โอ้
เห็นดูดิ
คนสวยเราได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ซูมหน่อยครับนี่ฮะ เนี่ยพ่อ เอ้ย
ครับ
ทักทายหน่อยครับ
แล้วถ้าจะจับไปตัวใหญ่ให้ดู
เอ๊ะจับ
จับตัวใหญ่แล้วจะโชว์ให้ดู
ตัวใหญ่โชว์ให้ดู นะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคอยหาให้เจอก่อน
หายเจอก่อนบ่
มีตัว เกือบ2 โล
โอ้มีตัวเกือบ2 โลนะครับ นี่ครับ หลายคนหลายท่านเคยมีประสบการณ์นะครับ เมื่อกี้เรา
วัน
เอาขึ้นไปแล้ว
ไปนุ่นกองน้ำแข้ง
โล
แต่
โลกว่าแล้วก็ เอาขึ้นไปอีก โลหนึ่งครับ
รถตัวรถการนั่นอยู่
ครับนี่ มันเย็บซักไม่เยอะคือเอาเห็นอย่างนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับ ก็มีทิวทัศน์นะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นยูคาไม่ว่าจะเป็นใบไม้ที่กำลัง
เนี่ย
สั่นไหว
ปลาดุกเนี่ย
มีปลาดุกด้วยครับ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
จับปลาเนี่ยปลาดุกเห็นไหมจับได้ไหม
<laughs> ผม ก็ดีเหมือนกันนะผมไม่กล้าลงไป โอ้เนี่ยโอ้โหกับ ต่อสู้กับ ได้ยินเสียงไหมครับลมพัดวิววิว เย็นดีเหมือนกันครับตอนเวลาเช้าๆนะไม่ใช่สายๆนะครับแต่เวลาเช้าๆเลย ในวันนี้ครับ วันศุกร์ครับวันศุกร์ วันศุกร์
ได้อยู่ประมาณ เกือบ100 โลเลย
<laughs> ได้อยู่เกือบ100 โล <laughs> โอ้แน่นอน
เนี่ยนี่หรอ
ครับรวมๆใช่ตัวนั่นครับ
ไปอ่ะ
ยังนี่ดูครับท่านผู้ชม ดูนะครับนี่อยู่ในโคลนยังมีเยอะเลยนะเป็นโอ้
ถ้ามีคนซื้อ
ครับ
ไปซื้อเลยเหลืออีก เอ็ดบอ
เนี่ย ก็ ท่านใดที่ อยาก รับทานนะครับปลาบ่อนี้ครับบ่อนี้เท่าไหร่นะ
บ่อนี้3,500
บ่อนี้ 3,500 ครับ
ปลาเยอะแยะเลย
ปลาเยอะแยะเลยครับ บ่อนี้ 3,500 ครับ
มาเลือกเอาเลย
มาเลือกเอาเลยครับ ยังไม่หมดนะครับได้ไป
เนี่ยมีตัวใหญ่
10 กิโลเลยนะ10 กิโลแล้วมั้งเมื่อกี้นี้2
นี่บ่อเล็ก
ครับ
บ่อเล็กที่สุดเลยบ่อนี้นะ
บ่อนี้บ่อเล็กครับ เห็นนี่ครับ คนจับชื่ออะไรครับ
ๆไม่ชื่อค่ะ
ไม่รู้จักชื่อ
ได้ชื่อ ได้ชื่อจับปลาไม่ได้หรอก
ได้ชื่อเราชื่อแต่ ชื่อแต่ไอคนจับ ไอคนจับเนี่ยจับกลิ้นแล้ว
จบเลยนะจบ เอง
สุ พ่อชื่อดีมากครับคนที่จับนะครับ สุภธรรม พรหมชาติครับ คุณพ่อ กำลังจะไปอยู่ครับ หัวหน้าทำอะไรครับ ไม่ลงจับเขา ทำอะไร
จำเรื่องเลย
<laughs> จำเลียงไตร อ๋อนั่นคือแผนกละเลียงไตรครับ <laughs> นู่น
น่าเที่ยวอยู่ไหนนะ
อยู่ โอ้ตำแหน่งเขา ไม่ธรรมดาครับอยู่สูง <laughs> เลียงไตรครับ
นก
อู้ดู
เรียให้กับเธอต้อง
สับบ่อนี้ พ่อบ่อนี้เท่าไหร่นะสามอะไรนะ
3,500
3,500นี่ครับดูปลาครับ
ถ้าเป็นปีนี้ก็ประมาณเกือบ 5,000 เนี่ย
โอ้ถ้าเป็นปีนี้เกือบ 5,000 แต่ปลาเยอะมากครับ เอาขึ้นไปแล้วเมื่อกี้
ประมาณตันครึ่ง
<laughs> เอาขึ้นไปเมื่อกี้เกือบตันครึ่ง จากที่เราสูบน้ำออกเมื่อคืน <laughs> ที่
ตันครึ่งอันนี้ไม่ใช่อะไรนะโคลน
โอ้โห ใช่ใช่ใช่ โคลนตันครึ่ง
บอกแต่อยู่ให้รวยเนาะ
ครับดูครับดูครับ
อยู่กำลังเอาจบ
ดูเอาครับ
น่าจะเอาจะเอา ปลาออกยังไงได้นะ
นะฮะ
ถ้าใครมีเวลามาช่วยหน่อยเด้อ
หาคนช่วยจับปลา
ถ้าผู้ใดมีเวลาก็มาช่วยจับปลาด้วยเด้อ
ปลา
นู่นนู่นนู่นใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมว้าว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 
นี่จะไปลงไอ้บอยติ๊กไอ้กับทางอีกนี่นะ
โอ้จะไปลงบ่ออีกบ่อหนึ่งใช่ไหม
ว่า
โอ้โห
ติดถนนใหญ่เลยทางดำ226นี่นะ
โอ้โห
ไอ้นั้นอยู่ประมาณ 200 โลเลยไอ้นั้น
จะไปลงบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ โอ้โหนี่ครับนี่โอ้โหใหญ่มากเลยครับ ถมแล้วเนาะ
ตอนนั้นประมาณ200 โลครับถ้าเดินทางมาจากบุรีรัมย์
<laughs> โอ้ย แน่นอนแน่นอนสนามเต
ในสระมีอยู่2 ตันครับ
อะไร2 ตัน
โคลนครับ2 ตันปลาประมาณครึ่งโล
<laughs> ปลาครึ่งโลแต่โคลนตันเอาโอ้แน่นอนแน่นอน
เจาะครึ่งมัน
อันนี้เรา โดย ที่มองกันเห็นนะครับ
แต่ย้อน
นั่นครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับนั่นเห็นไหม แต่เราก็ ซูมดูครับนี่คือ
แต่เรื่องปลานี่เยอะจริงๆแต่ไม่มี ความสามารถจับได้
ปลาเยอะแต่ไม่มีความสามารถจับได้ครับ มาช่วยกันจับนะครับ
ไป
เนี่ยโอ้โหกระโดดอีกโอ้โห
นี่จะไปลงไอ้บ่อนั้นก็ประมาณ200 โลมาอยู่
จะไปอีกบ่อหนึ่งครับก็ประมาณ <laughs> บ่อนั้น200 โลครับ นะครับ บ่อนี้ก็เป็นตันใช่ไหม <laughs> บ่อนี้ เป็นตันครับ ดูครับดูครับ เรา มาดูครับ คลิปนี้
จับวันนึงก็ไม่เสร็จหรอกนี่
ครับ เยอะมากนะครับ นี่จับยังไม่หมดเลยครับนี่เหลือสงสัย
จับโยนจับโยน
ครับ ครึ่งวันนี้จะจับได้หรือเปล่าครับ วันนี้วันศุกร์ครับ
นี่บ่อนึงอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยังมีอีกบ่อหนึ่งครับครับนู่นยังมีบ่อนู่นทางนู้นครับนู่นยังมีบ่อไอ้นู่น
ใกล้ๆ
แต่เรายังไม่อันนี้เนาะ นี่ครับ ในถนน22พ่อถนนสองอะไรนะ ถนนอะไรนะ
226ครับ226ครับ
ถนน226ครับ สุรินทร์ศรีสะเกษเนาะ นู่นโห ก็ลองมาดูครับว่า อย่างนี้นะครับ นู่น นู่น เห็นไหมครับ โอ้โห มีแต่หัวนี่เลย โอ้ เยอะมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ บ่อนี้ 3,500 นะพ่อเนาะ โอ้ เยอะมากเลยครับ เมื่อกี้ยกไปเป็นกิโลเลยครับ 2 กิโล 3 กิโลมั้ง โอเคครับ ฝากไว้ที่นี่ครับ พอดี <laughs> เต็มแล้วครับ โอ้ย